กัน ว่ะ อืม ดูนี่สิ ฮะ ครูสมศรี ครูสมศรีของแก โดนจับมันไปแล้วล่ะ อ้าช่วยฉันด้วยช่วยครูด้วยสิอ้า ช่วยกูด้วยอ้า อ้า ครูสมศรี เงียบเงียบไปซะ ถ้าแกไม่อยากโดนไม่อยากเห็นครูสมศรีตายโดยน้ำมือของฉัน โรบอทของฉัน
แม่ขาจะนอนแล้วเล่านิทานให้ฟังหน่อยสิ
ได้สิลูก ตั้งใจฟังนะ
จ๋าแม่
ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษพอดีมีอันนี้นะ ด้วย robot ของฉันที่มันมีระบบปืนไฟ ปืนนี่ไงล่ะ มีนี่กัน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  โอ้ไม่น้ำคือ ถ้าแกไม่อยากเห็นครูสมศรีตาย แกก็อย่าไปช่วยครูสมศรีของแกนะ ครูสมศรีผมจะไปช่วยครูเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ ฮะ ใครมันอยู่เวลาไว้ ระบบติดตั้งค่ะครูสมศรี โอ้ไม่นะครูสมศรี อือไอ้นักเรียนทรยศเออ ว้าว้าว้า แกฆ่าสู้ทรงสิมได้ลงคอ เอานี่มา ระบบปิดใช้งาน จะฆ่าแกเดี๋ยวนี้เลยว้าเออ โทษนะที่แกฆ่าครูสมศรี ย่า ระบบบาดเจ็บบาดเจ็บได้รับความบาดเจ็บ อะ แกฉันไม่ยอมหรอกสิ่งที่แกทำลงไป กับครูสมศรีที่รักของฉัน ถึงแม้ฉันจะเกลียดนางก็ตามแต่ฉันก็จัง คำนับครูสมศรีของฉัน อย่าทำไรครูสมศรีของฉันอีก แก ขอบคุณมากเลยที่ช่วยครูไว้ ไม่เป็นไรครับครูแต่ฉันจะตกไปจากที่นี่ยังไง ผมก็ไม่รู้ แต่ผมอยากให้ครูติดอยู่ที่นี่ เพราะผมเกลียดครูผมแค่ครูครู แค่จะหลอกครู ฮะ นักเรียน สิ่งทั้งหมดนี้ มันคือแผนของผมเองเอง ไม่นะ โปรดติดตามตอนต่อไป